สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับรถ Ford ครับที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งตกแต่งสไตล์อะไร ล้อแม็กยางยี่ห้ออะไร จัดทรงยกสูงโหลดเตี้ย หรือว่าอยากได้ในส่วนของตัวอุปกรณ์ออปชั่นเสริมต่างๆ ก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ การที่เราแต่งรถครับออกจากโชว์รูมแบบนี้นะครับผมจะแจ้งในส่วนของตัวประกันภัยชั้น 1 คุ้มครองในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดแต่งให้ด้วยนั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ 1 คันครับที่เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณพี่ยอดชายครับผมลูกค้า FC จากจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งพี่ยอดชายก็จะเดินทางมารับรถที่โชว์รูมของเราในวันพรุ่งนี้ด้วยนั่นเองสำหรับว่ารถที่พี่ยอดชายได้เลือกซื้อนั้นจะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็ชุดแต่งที่พี่ยอดชายได้เลือกตกแต่งนั้นจะเป็นชุดแต่งอะไรบ้างครับก่อนที่รับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่พี่ยอดชายได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next-Gen Ford Ranger XLS Minor Change 2025 ครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับ 919,000 บาทครับ Ford ขออนุญาตปรับราคาขึ้นเพียง 20,000 บาทครับซึ่งแน่นอนครับความคุ้มค่ายังคงตอบโจทย์อย่างแน่นอนในรุ่นของ Next Gen Minor Change XLS ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS Minor Change ครับมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและยังมาพร้อมกับ Single Turbo ครับเทอร์โบเดี่ยวที่จะทำให้รถของเราขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเอง แล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Minor Change XLS 2025 ครับจะมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 4 สีครับในรุ่นปัจจุบัน ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีเทาดำสีขาวสีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีดำหล่อๆแบบนี้ด้วยนั่นเองโอเค เรามารับชมกันในส่วนของมิติและหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่พี่ยอดชายได้เลือกตกแต่งครับ พี่ยอดชายบอกว่าคุณไอซ์ครับผมดูคลิปจากคุณสอนชัยแล้วผมชอบการตกแต่งแบบรถคุณพี่สอนชัยนะครับก็เลยเลือกในส่วนของตัวชุดแต่งมาตกแต่งในรถของพี่ยอดชายด้วยนั่นเอง เราเริ่มกันที่มิติด้านหน้าตัวรถครับในส่วนของตัวไฟหน้าครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไฟหน้า LED C Cam ครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวรวมถึงในตอนกลางวันก็ยังได้ในเรื่องของตัวไฟ Daytime Running ครับที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันคันนี้เสริมความหล่อเสริมมิติเพิ่มความเท่ให้กับดวงตาของเราด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับเราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวกระจังหน้าครับคันนี้ครับพี่สอนชัยเลือกในส่วนของตัวกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าจากค่าย Randon ครับ FORD ครับทำเป็นสีดำเงาแบบนี้รวมถึงเพิ่ม texture ในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินในส่วนของตัว texture ด้านหน้ากระจังของเรา แล้วก็ในส่วนของไฟ double light ครับที่เป็นสีขาวแบบนี้ครับ รวมถึงในส่วนของตัวไฟ mini light LED ที่เป็นสีส้มครับ ก็จะช่วยมิติเพิ่มความโดดเด่นให้กับกระจังหน้าด้านหน้ารถของเราด้วยนั่นเองนะครับ เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวชุดแต่งครับผม คันนี้พี่ยอดชายเลือกเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งจากค่ายวิกเตอร์ครับสำหรับคันนี้ครับสิ่งที่แตกต่างจากรถของคุณพี่สอนชัยนะครับนั่นก็คือในส่วนของตัว texture ครับที่พี่ยอดชายเลือกเป็นในส่วนของตัวสีเทาแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเราใช้ในส่วนของตัวสีเทามาตัดกับในส่วนของตัวสีตัวรถดำเงาแบบนี้ครับก็จะทำให้กันชนหน้าเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ในส่วนของตัวปีกหรือว่าในส่วนของตัว ชายกันชนนะครับลูกค้าสามารถเลือก custom ได้จะเป็นสีเดียวทั้งหมดเลย สีดำหรือสีดำด้านหรือสีเทาแบบนี้ครับหรือจะชื่นชอบสีแดงสีอะไรต่างๆ ก็สามารถแจ้งผมมาได้เลย และที่สำคัญครับเทคโนโลยีต่างๆที่ Ford ให้มาเนี่ยยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Minor Change XLS ครับในส่วนของตัวขอบไฟตัดหมอกครับจะเป็นสีดำเงาแบบนี้ ไฟตัดหมอกเรายังคงสามารถใช้ในส่วนของตัว texture เทคโนโลยีต่างๆ ได้เหมือนเดิม ติดเมื่อความเร็วต่ำในขณะที่ผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้เมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังไฟตัดหมอกติดให้ทั้งคู่ด้วยนั่นเองเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ Ford ให้มาในรุ่นของ Next Gen XLS ทำให้ผู้ขับขี่ขับปลอดภัย เห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับมิติฝากระโปรงครับ Ford Design ออกแบบใหม่ครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นมีเส้นสายตัดแบบนี้ Aerodynamic ต่างๆ แรงต้านลมกลศาสตร์ต่างๆ ก็ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น Ford ย้ายในส่วนของตัวที่ฉีดน้ำฝนไปอยู่ใต้ฝากระโปรง ไม่มีอะไรมาเกะกะบังสายตาให้กับผู้ขี่ก็จะช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับมิติด้านข้างตัวรถครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับพื้นฐานเลย Ford ได้มีการขยายในส่วนของตัวมิติฐานล้อครับมากขึ้นถึง 50 มิลส่งผลทำให้โป่งแก้มข้างของเราก็มีขนาดใหญ่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมถึงดีไซน์ที่ Ford ออกแบบใหม่มีเส้นสันตัดแบบนี้ทำให้ตัวรถของเราดูมีความทัชดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้น รวมถึงในส่วนของตัวคิ้วล้อของค่ายวิกเตอร์เขาเนี่ยก็จะดีไซน์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยมีทั้งในส่วนของตัว texture ความโค้งความมนต่างๆ นั่นเองนะครับเราตามกันมาต่อครับสำหรับล้อแม็กที่คุณยอดชายได้เลือกตกแต่งนะครับ ก็คือเป็นล้อแม็กขอบ 18 ครับ แต่ว่าในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ 18 คันนี้ความพิเศษของเขาครับจะอยู่ที่ยางด้วยนั่นเอง คุณพี่ยอดชายเลือกในส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นสเปคพิเศษเลย 28560 R18 ครับ ก็จะให้หน้ายางที่กว้างขึ้นครับ ก็จะสัมผัสพื้นถนนได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงในส่วนของตัวความสูงยางเนี่ยก็จะช่วยรับซับแรงกระแทกต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนของตัวขอบ 18 เนี่ยแน่นอนครับจะประหยัดน้ำมันกว่าในส่วนของตัวขอบ 20 ที่เป็นยางขนาดใหญ่ด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อในส่วนของตัวทรงรถด้วยการยกหน้าขึ้นให้ 1 นิ้วครับจัดทรง fitment ให้หล่อๆแบบนี้ด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างครับผมในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ Minor Change ครับ Ford Design ในส่วนของตัว ตัดขอบใหม่นั่นเองนะครับก็จะช่วยคุมโทนแบบนี้ครับช่องระบายลมแก้มข้างจะช่วย flow อากาศจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้าง รวมถึงกระจกมองข้างขนาดใหญ่ครับในรุ่นของ Minor Change ครับก็จะได้ในเรื่องของตัวครอบกระจกที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างมีมาให้ ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขี่รวมถึงเพื่อนร่วมทางในขณะที่เราขับอยู่บนท้องถนน การปรับการตั้งค่าต่างๆ จะเป็นแบบไฟฟ้าในการพับกันกลางจะเป็นแบบ manual เราสามารถใช้มือพับเข้าไปแบบนี้ด้วยได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับบานหน้า 60 รอบคัน 80 กันสาดข้างแท้จากโรงงาน ติดตั้งให้พี่ยอดชายเรียบร้อยครับรวมถึงในส่วนของตัวเบ้ากันรอยก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ครับป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เปิดใช้งาน รวมถึงในรุ่นของ Next Gen Minor Change ครับ Ford ยังได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวก้านมือเปิดครับที่เป็นสีดำด้านแบบนี้มาพร้อมกับ texture ที่จะป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถด้วยนั่นเอง บันไดเหยียบข้างมีมาให้ครับผมเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว fitment ครับหน้า 1 ด้านหลัง standard เดิมจากโรงงานครับก็จะให้ความสูงด้านหน้าด้านท้ายที่ค่อนข้างใกล้เคียงเสมอกัน จะให้ fitment หล่อๆแบบนี้เหลือพื้นที่ในการบรรทุกสิ่งของต่างๆ ด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวมิติช่วงล่างครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะได้ในเรื่องของตัวระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังการจัดวางตำแหน่งของโช้คอัพแบบใหม่ครับที่ Ford ย้ายตำแหน่งของโช้คอัพให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับจะช่วยทำให้ performance ในการขับขี่การยึดเกาะถนนการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยแน่นอนทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยตัวฐานล้อที่กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัว texture ครับ ที่ Ford ให้มาครับในเรื่องของตัวครอบขอบกระบะครับที่จะมาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด 3 ช่องครับเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้ป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เรายกสัมภาระต่างๆ รวมถึง Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวช่อง service มาทั้งหมด 3 ช่องแบบนี้เจาะรูมาให้เรียบร้อยครับการที่เราจะใช้งานในการยึดเกาะ roll bar ต่างๆ หรือการผูกรัดสิ่งของเนี่ยเราก็จะไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการลดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ให้กับตัวรถของเราด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัวสิ่งอำนวยความสะดวกครับที่ Ford ให้มานั่นก็คือบันไดเหยียบข้างท้ายครับช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ต้องการขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆที่อยู่บริเวณฝาด้านท้ายกระบะของเราด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับมิติในส่วนของตัวฝาท้ายครับมิติฝาท้ายแน่นอนครับในรุ่นของ Next Gen Minor Change ครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบฝาท้ายใหม่ มีมิติมีความ curve มีส่วนของตัวสปอยเลอร์ครับที่อยู่บริเวณด้าน top ฝาท้ายครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับที่ Ford ย้ายตำแหน่งจากหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายทำให้รถที่มีขนาดเล็กขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มือเปิดฝาท้ายที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ก็จะช่วยลดรอยนิ้วมือในขณะที่เราเปิดใช้งานครับคันนี้เสริมความหล่อด้วยครอบฝาท้าย FORD ครับในส่วนของตัวพื้นจะเป็นสีดำด้านแล้วก็ในส่วนของตัว texture อักษรจะเป็นสีดำเงาก็จะช่วยเพิ่มมิติเพิ่มความหล่อให้กับบริเวณด้านท้าย โลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังเอาไว้อำนวยความสะดวกในขณะที่ถอยหลังด้วยนั่นเองอะคริลิก Ranger ครับสีน้ำเงาครับติดตั้งเพิ่มเติมเพิ่มความหล่อให้กับด้านท้ายของตัวรถของเราครับรวมถึงในส่วนของตัวไฟท้าย LED ขนาด full size อัปเกรดเพิ่มเติมให้เสริมความหล่อด้วยครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับ Ford การันตีมาเลยว่าผู้ใช้งานสามารถใส่พาเลทมาตรฐานเข้าไปในรถ Next Gen ของเราได้ ก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของตัวเวลาในการขนถ่ายสินค้าต่างๆ ประหยัดแรงงานการขนย้ายสินค้าต่างๆ ด้วยนั่นเอง Texture นะครับในส่วนของตัวกระบะ liner ครับประโยชน์ใช้สอยเยอะแยะมากมายนะครับป้องกันรอยขีดข่วนรวมถึงในส่วนของตัวสายแคมปิ้งครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS เนี่ย Ford ก็ยังให้ในเรื่องของตัว Texture ที่วางแก้วน้ำที่แขวนสัมภาระต่างๆ ที่เปิดขวดนะครับเราก็สามารถ จอดรถแล้วก็แคมปิ้งจากบริเวณท้ายกระบะของเราได้ด้วยนั่นเอง รวมถึงสายงานช่างนะครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไม้บรรทัดครับที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรครับมาพร้อมกับช่อง service ที่จะเอาไว้หยิบจับ อุปกรณ์งานช่างนะครับสายงานช่างต่างๆ ก็สามารถทำงานได้จากฝาท้ายของเราด้วยนั่นเองโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารเทคโนโลยีต่างๆที่ Ford ให้มาในรุ่นของ Next Gen XLS กับราคา 919,000 บาทเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในผู้โดยสารครับ สิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบาย และที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่ความเร็วสูงด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด 8 นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์หรือโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง 4 โหมดครับไม่ว่าเป็นในเรื่องของตัวโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่น slippery ครับและของ Next Gen XLS 2025 ครับเรายังได้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ครับก็จะมาพร้อมกับระบบกรอง DPF การเผาเขม่าไอเสียต่างๆ ให้ด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัวระบบ Auto Start Stop ครับที่สามารถสั่งเปิดปิดการใช้งานแบบ manual ทุกครั้งที่เรา start ตัวรถได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับที่จะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบบลูทูธแบบไร้สายไม่ต้องมีอะไรมาเกะกะในขณะที่เราขับขี่ การ connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานสั่ง start ตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกตัวจากระยะไกลและเช็คพิกัดตัวรถจากระยะไกลก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเองครับและรวมถึงในส่วนของ Minor Change 2025 ครับ Ford ยังได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวสีคอนโซลครับที่เป็นโทนสีดำแบบนี้ ก็จะช่วยเพิ่มมิติความดุดัน ช่วยในเรื่องของตัวการดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในรุ่นของ Minor Change 2025 ครับที่ Ford ได้เพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือในส่วนของตัวเบาะหนังครับที่เป็นเบาะหนัง Signature มีเอกลักษณ์ในรุ่นของ Next Gen XLS ครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้ครับผมและที่สำคัญครับเบาะหนังของเราเป็นเบาะหนังจากโรงงาน แน่นอนครับความคงทนแข็งแรง การดูแลรักษาความสะอาดเนี่ยก็ ทำได้ง่ายๆด้วยนั่นเอง และที่สำคัญในส่วนของตัวระบบถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยเนี่ยก็มีมาให้ถึง 6 ลูกด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นดีๆรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสารแล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ยอดชายได้เลือกตกแต่งต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อลงตัวในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์อีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งรถยนต์ในชุดแต่งของ Victor ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรศัพท์ 085-886-6455 ครับผมยินดีให้บริการครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับในเรื่องของตัวส่วนลด 120,000 บาทครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับคงเหลือราคา 799,000 บาทก็ยังคงมีครับในส่วนของตัวดอกเบี้ยต่ำครับเริ่มต้นที่ 0% ครับผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 งวดครับหรือแคมเปญใช้เงินออกรถเริ่มต้นหลักหมื่นนะครับก็ฟรีชุดแต่งแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะครับผมก็แต่งให้กับคุณพี่ยอดชายในงบที่พี่ยอดชายตั้งมาก็ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับตอนนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับกระแสตอบรับสูงสุดนะครับผมแนะนำว่าคุณลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับก็แนะนำให้จองแล้วก็จัดไฟแนนซ์นะครับจะได้มีรถทันส่งมอบทุกๆคันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ยังไม่เคยเห็นชุดแต่งนะครับอยากจะเดินทางมาดูชุดแต่งจริงครับก็สามารถเดินทางมาได้ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับโทรนัดหมายกับผมก่อนได้ล่วงหน้าด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่อยู่ต่างจังหวัดครับไม่สะดวกเดินทางมาผมก็มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ที่สำคัญครับธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินปลอดภัย 100% โอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นผมจะอัปเดตข้อมูลต่างๆครับผ่านทางช่องทางไลน์หรือว่าจะวิดีโอคอลมาดูขั้นตอนต่างๆเวลาผมแต่งรถได้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บรายละเอียดต่างๆคลีนความเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบให้กับคุณพี่ยอดชายในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ